เอ้ย เดี๋ยวทำไม เดี๋ยวนะ บั๊กปะเนี่ย บั๊กเหรอ บั๊กแดกปะเนี่ย เดี๋ยวทำไมอะไรไม่ขึ้น อะไรขึ้นยัง เช็ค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 ทดสอบเช็คนะครับ โอเค เช็คสัญญาณในมือถือแล้วโอเค ดีอยู่ มาอีกแล้ววะ โอ้ยเพลงอีกแล้วอ่ะ สวัสดีครับทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีแก้ปัญหาแบบละเอียดแล้วกันนะครับ เพราะว่า หลายคนยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิม วันนี้จะไลฟ์มาเลยครับผมไลฟ์รอบเดียวแล้วน่าจะยาวๆเลยครับ เพราะว่า คือเข้าใจนะ อยากเล่นเกนชินแต่ระบบทำมาไม่ดี ต่อให้เป็นแบบว่า launcher อะ launcher ตัวใหม่ก็ตามนะ อยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมดิ ก็คิดว่า งั้น ผม <coughs> โอเค กลับมาแล้ว เมื่อกี้เน็ต เอ้ย ไม่ ไอสายแลนล่มนะครับ สายแลน โอเค มายัง กลับมาแล้วแหละ เดี๋ยวรอสักครู่ให้มันระบบขึ้นมาก่อน โอเค คืออย่างงี้ เดี๋ยวลดเสียงแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ที่แรกนะครับก็คือเราให้ไปที่ตัวเกมเลย นะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดอ่ะ เราต้องดาวน์โหลดใน launcher มาจากในเกมตรงๆเลยนะครับ อย่างนี้เลย หลังจากนั้นทำการ ดาวน์โหลด PC ดาวน์โหลดครับผม เอาไป อันนี้แบบโหลดติดตั้งแบบใหม่ๆเลยนะ ทีนี้ความแตกต่างของ launcher ปกติที่เป็น HoYoPlay ตัวหลักอ่ะ มันจะไม่ใช่แบบว่าไอ้นี่นะเขาเรียกว่า อ่ะ เดี๋ยวผม test สองตัวเลย บิวจะต่างกันนะครับ สักครู่นะ โอเค เอาง่าย ถ้าเป็น HoYoPlay จะเป็นตัวหลักก็คือ ยังไม่ได้รับการอัปเดตนะครับ ถ้าสังเกตง่ายๆนะ HoYoPlay ตัวหลักจะเป็น 1.33 ครับ 133 นี่ ส่วน launcher ตัวใหม่ ก็คือ 1.42 เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะ ก็คือแนะนำให้ดาวน์โหลดจากตัว launcher ในเกมโดยตรงดีกว่านะครับ แนะนำให้โหลดจากตัว launcher ที่เป็นตัวเกมโดยตรงดีกว่า เพราะว่า HoYoPlay ตัวหลักยังไม่ได้รับการอัปเดตเลยนะครับ ก็คือเหมือนจะใช้คนละลิงก์กันเลย ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยตัวเดียวกัน แต่แค่ว่าเวอร์ชันต่ำต่างกัน อันเนี้ย HoYoPlay ตัวหลักจะเป็น 1.32 นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น 1.42 ประมาณนี้นะ เราก็จะถ้าสมมติว่าเราลงจาก HoYoPlay ตัวหลักใช่ไหม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ ตึ๊บ อันนี้สมมติว่าเราลงจาก HoYoPlay ตัวหลักใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ต้องขึ้นได้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วกดอัปเดต คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าในทฤษฎีอะที่อัปเดตไม่ได้เพราะว่าไฟล์มันไฟล์ในโปรแกรมมันเสียหาย ทีเนี้ย ถามว่า มันสามารถ โหลดจากไหนได้บ้างถ้าแนะนำสุดๆก็คือโหลดจากตัว launcher ของตัวเกมดีกว่านะครับ เผื่อบางที ก็คือถ้าเราโหลดจาก HoYoverse HoYoPlay ตัวหลักอะ มันจะได้เป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่าอยู่แล้วปกตินะครับก็เลย ให้แนะนำ โหลดที่ตัว launcher ที่เป็นตัวเกมดีกว่า นะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราลงในตัวเกมใช่ไหมมันเราจะแบบว่าไม่ต้องอัปเดตนู่นนี่นั่นเลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยครับ นี่เลยนะครับ ถ้าเราติดตั้งใน Official ที่เป็น Launcher ที่อยู่ในเกมอ่ะ มันจะได้เป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่า หากลงการที่จะเพลต้นหลักนะมันจะได้เป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่านะครับ เอาสั้นๆเลยนะ ถ้าใครยังแก้ปัญหาไม่หายนะครับ แนะนำไปที่Control Panel แล้วก็ลบ แต่ถ้าลบไม่หาย ให้แนะนำ ที่เป็น Third Party Uninstaller ก็คือ IObit นะครับ ให้ใช้ IObit Uninstaller ลบนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้ง เดี๋ยวสอนการติดตั้งว่าติดตั้งยังไงนะครับ ไปที่ฟรีดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็คือตัว uninstaller นะครับ ตรงนี้เลื่อนไปเลยเลื่อนข้างล่าง มันจะมี ให้ฟรีดาวน์โหลดอยู่นะครับ กดไปเลย อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็นฟรีดาวน์โหลดนะ แล้วกด Open File ครับ ทีนี้ พอถึงหน้านี้ปุ๊บ ติ๊กออกเลยครับ เราไม่ต้องของแถม เราไม่ต้องการของแถมนะครับ ติดต่อเลย ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันคือของแถม Skip yes ครับ แล้วก็ no thank finish ทีนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะหาคำว่า Hoyoplay แล้วกด รูปถังขยะนะครับ ปึ๊บ มาสั่งคำว่าจะถอนการติดตั้ง แล้วก็ลบไฟล์เพิ่มเติมไหม ใช่ครับ ติ๊กไปเลยแล้วกด uninstall นะครับ รอมาสักครู่ จึ๊บ ลบทั้งหมดเลยครับ จึ๊บ อย่างนี้ก็ไปเลย แล้วก็ลบยาวๆครับผม เราก็ค้างเรียบร้อยครับ ค้างเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันจะลบทุกอย่างเลยครับ เพราะว่ามันจะได้เคลียร์แบบเคลียร์หมดจดเลยนะครับ เสร็จปุ๊บทีนี้ทำการกากบาททิ้งครับ ไม่ต้องสนใจอะไร แล้วก็ลงใหม่ครับ เป็นตัวเกนชินแทน แล้วก็ ติ๊กทั้งสองแล้วกด Exit Installation ครับผม เรียบร้อยครับ แล้วก็กดรันเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม ใช้ได้ปกตินะฮะ แล้วก็สามารถโหลดเกมอื่นได้ตามปกติเลย ว่าจะเป็น Genshin Zenless Star Rail Honkai ได้หมดเลยครับ นี่นะฮะ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ ถ้ามีแบบเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวจะมาอีกในเวอร์ชันที่ แสนที่จะละเอียดจริงๆ